สอง สิงหาคมนี้เตรียมพบจุดพักรถแห่งใหม่บนมอเตอร์เวย์สายเจ็ด วิวสวย ห้องน้ำติดแอร์ ที่จอดรถเยอะ และไฮไลท์สะดุดตาแลนด์มาร์คทาวเวอร์ ชมรายละเอียดได้จากคลิปนี้ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปฝากคุณผู้ชมที่เป็นโรคกระเพาะและกรดไหลย้อนนะคะสำหรับผงกล้วยน้ำว้าดิบออร์แกนิกกรรณชาติเป็นสมุนไพรไทยมีอย.รับรองมาตรฐานออร์แกนิกและเกษตรอินทรีย์เรียบร้อยดิฉันเคยเป็นโรคกระเพาะก็ได้ผงกล้วยน้ำว้าดิบออร์แกนิกกรรณชาตินี่แหละค่ะชงดื่มทุกวันจนอาการดีขึ้นค่ะสนใจสั่งได้ทางไลน์นะคะ ไลน์ แอท กรรณชาติ เค เอ เอ็น เอ็น เอ ซี เอช เอ อาร์ ที ค่ะ การเดินทางกับดิฉันเป็นของคู่กันค่ะตลอดการเดินทางที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าบางครั้งความสุขของเราอาจไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทางอย่างเดียวเช่นความสุขของดิฉันสามารถเกิดขึ้นได้ระหว่างเส้นทางทุกครั้งที่ได้แวะตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นจุดพักรถ หรือตามสถานีบริการน้ำมัน ได้จิบกาแฟ ได้แวะซื้อของเดินยืดเส้นยืดสายก็ทำให้ดิฉันค้นพบว่านี่คือความสุขง่ายๆระหว่างการเดินทางก่อนถึงจุดหมายปลายทางค่ะ
วันนี้ก็ออกเดินทางอีกแล้วนะคะ จะไปแถวแถวอู่ตะเภาค่ะ แน่นอนว่าถ้าจะไปอู่ตะเภาก็ต้องใช้มอเตอร์เวย์สายเจ็ดนะคะ และทุกครั้งดิฉันก็มักจะแวะที่นี่ค่ะ ที่พักริมทางบางปะกง มาแวะร้านกาแฟ จิบกาแฟก่อนแล้วค่อยเดินทางกันต่อ แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าบนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดกำลังจะมีจุดพักรถแห่งใหม่เปิดให้บริการนะคะ อยู่ที่ไหนและตอนนี้เขาสร้างกันถึงไหนแล้ว เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ ตอนนี้ขอจิบกาแฟกันแป๊บหนึ่งค่ะ ป่ะ ออกจากร้านกาแฟ ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นที่พักริมทางขนาดกลางนะคะ อย่างที่เคยบอกคุณผู้ชมไปว่ามอเตอร์เวย์บ้านเราตอนนี้มีที่พักริมทางขนาดเล็กกับขนาดกลาง ส่วนขนาดใหญ่รอสร้างที่ศรีราชาแล้วก็ที่ปากช่องนะคะ จุดที่กำลังจะพาไปนี่ก็เป็นจุดพักรถขนาดเล็กแต่ได้ข่าวว่าสวยมากเลยค่ะ ของน่าอร่อยน่าอร่อยเยอะเลยนะคะสำหรับที่พักริมทางที่บางปะกงตรงนี้ ตอนนี้ก็ถือว่าใหญ่สุดแล้วค่ะสำหรับที่พักริมทางบ้านเรานะคะ แต่เดี๋ยวรอศรีราชาค่ะ เห็นบอกว่าศรีราชาประมูลแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนของปากช่องก็รอตามข่าวอยู่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเดินทางกันนะคะ จะพาไปดูว่าที่พักริมทางแห่งใหม่ที่กำลังจะเปิด อยู่ที่ไหนค่ะ แต่ทราบว่าสวยมากๆเลยนะคะไปขึ้นรถกัน มาถึงแล้วนะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เราก็ใช้มอเตอร์เวย์สายเจ็ดบริเวณนี้คือพื้นที่ก่อสร้างจุดพักรถมาบประชันฝั่งขาออกนะคะช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเราพาไปชมการเปิดจุดพักรถมาบประชันขาเข้าที่คุณผู้ชมก็ชมมาเหลือเกินว่าสวยงามมากๆส่วนบริเวณนี้ค่ะเป็นขาออกนะคะวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็จะเปิดให้บริการแล้วค่ะเดี๋ยวพาไปชมหน่อยว่ามีอะไรบ้างช่วงนี้ข้างนอกเริ่มฝนปรอยๆแล้วค่ะนี่ค่ะรูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆกับฝั่งขาเข้าที่เราเคยพาคุณผู้ชมไปชมเลยนะคะด้านนี้จะเป็นที่จอดรถบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่นั่งพักนะคะแต่ว่าเขาก็จะเหลือพวกงานปลูกต้นไม้แล้วก็งานเก็บรายละเอียดต่างๆบริเวณตรงนี้ก็จะคล้ายๆกันนะคะมีฝ้าเพดานสวยงามเท่าที่ดูจากผังตรงนี้จะเป็นจุดที่จะทำเป็นร้านอาหารหรือร้านกาแฟในอนาคตนะอันนี้เราก็ต้องรอเพราะว่าเท่าที่ทราบคือจุดพักรถมาบประชันทั้งขาเข้าและขาออกเนี่ยช่วงแรกเขาก็จะเปิดให้บริการจะเป็นห้องน้ำเป็นพื้นที่จอดรถเป็นพื้นที่นั่งพักผ่อนแต่ว่าเรื่องของร้านอาหารต่างๆทราบว่าจะมีนะคะต้องรอในอนาคตงานหลักๆก็น่าจะเสร็จหมดแล้วนะคะเหลือเก็บรายละเอียดเรื่องความสะอาดเรื่องปลูกต้นไม้เล็กน้อย นี่ก็น่าจะเป็นห้องให้บริการ M plus M Flow นะคะ มาน้อยเยอะเลย นี่ก็จะเป็นห้องน้ำผู้พิการนะคะซึ่งสีสันแล้วก็บรรยากาศต่างๆก็เหมือนกันกับฝั่งขาเข้าที่เราพาไปชมเลยค่ะ มีตู้ดับเพลิงมีถังดับเพลิงอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงนะคะถ้าก่อสร้างแล้วเสร็จห้องน้ำติดแอร์เหมือนกันกับฝั่งขาเข้าเลยค่ะคุณผู้ชมคะข้างในเท่าที่เข้ามาดูก็คือเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมก็เหลือเรื่องทำความสะอาดตรงนี้ก็จะมีก๊อก ส่วนห้องน้ำก็จะคล้ายๆกับที่เราเคยพาไปชมที่ฝั่งขาเข้านั่นแหละค่ะเข้าไปข้างในก็เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วค่ะเหลือแค่เรื่องการเก็บรายละเอียดความสะอาดต่างๆมีโถมีสายฉีดชำระมีกล่องใส่ทิชชู่แล้วก็อย่างที่บอกว่าข้างในติดตั้งเครื่องปรับอากาศไฟฟ้าแสงสว่างเขาก็สวยมากขณะเดียวกันด้านนี้ก็มีที่เปิดโล่งนะคะกรณีต้องการให้มีอากาศถ่ายเทก็ได้เหมือนกันห้องน้ำฝั่งผู้หญิงนี่จะเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะมีกระจกสวยงามนะคะ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนี่คือห้องน้ำฝั่งผู้หญิงนะคะเดี๋ยวไปดูฝั่งผู้ชายกันบ้าง จากห้องน้ำผู้หญิงติดกันก็เป็นห้องน้ำผู้ชายนะคะอย่างที่บอกว่าถ้านึกภาพมาบประชันขาเข้าออกก็จะคล้ายๆกันค่ะ เข้ามาห้องน้ำผู้ชาย โซนนี้จะเป็นโซนที่เป็นในส่วนของห้องสุขานะคะอย่างที่บอกไปว่า จำนวนห้องอาจจะน้อยกว่าในส่วนของผู้หญิงนะคะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วมีโถสุขภัณฑ์มีสายฉีดชำระมีที่ใส่ทิชชู่แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่แขวนกระเป๋านะคะก็จะมีครบอันนี้ไม่ได้เปิดไฟนะคะ จำนวนห้องน้ำตรงนี้อาจจะน้อยกว่าผู้หญิงเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้ค่ะ ข้างนอกเขามีโถฉี่สำหรับผู้ชายนะคะ โถฉี่นี่เยอะมากเลยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าพื้นที่เปิดโล่งอากาศถ่ายเทได้ติดตั้งเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสุขภัณฑ์ต่างๆในส่วนของบริเวณด้านนอกตรงนี้ก็เหลือเรื่องของการทำความสะอาดแล้วมีเยอะจริงๆนะคุณผู้ชมดูสิ ถูกใจคุณผู้ชายเลยนะคะเวลาขับรถมาแล้วอยากจะแวะเข้าห้องน้ำ เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาถ่ายทำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาจะเปิดวันที่ สอง สิงหาคมก็เท่ากับว่าเหลือเวลาอีกประมาณ สอง สัปดาห์นะคะก็จะเป็นเรื่องของการเก็บรายละเอียดเรื่องของการปลูกต้นไม้โดยรอบแล้วค่ะแล้วก็โซนข้างนอกก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนมีที่จอดรถแล้วก็บริเวณนู้นก็เตรียมเอาไว้สำหรับร้านอาหารในอนาคตนะคะ มีทางเดินมีหลังคาคลุมค่ะกันแดดกันฝนได้ จะมีทางลาดสำหรับผู้พิการจะมีจุดจอดรถสำหรับผู้พิการด้วยก็จะคล้ายๆกับของจุดพักรถมาบประชันขาเข้าเพราะฉะนั้นวันนี้พามาดูบรรยากาศกันนะคะนี่ค่ะนี่คือบริเวณด้านหน้านะคะถ้าเรามองจาก จุดจอดรถไปก็จะมีทางเดินตรงนี้มา เข้ามาก็จะมีห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้พิการแล้วก็จะมีห้องให้บริการ M Plus M Flow พื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนอิริยาบถนะคะ ส่วนถ้าใครขับรถเข้ามาตรงนี้ก็สามารถวนบริเวณใต้ หลังคาผ้าใบสีขาวตรงนี้ได้นะคะ แล้วพอเราวนมาตรงนี้นะคะเราก็จะสามารถวนไปเพื่อที่จะไปออกมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าสู่ด่านห้วยใหญ่ด่านเขาชีโอนด่านอู่ตะเภาต่อได้ค่ะ ย้ำว่าถ้าคุณผู้ชมใช้มอเตอร์เวย์สายเจ็ดช่วงพัทยามาบตาพุดนะคะเข้าใจง่ายๆเลยต้นทางเลยค่ะพอคุณผู้ชมเลี้ยวเข้ามาส่วนต่อขยายตรงนี้จะอยู่ซ้ายมือต้นทางเลยนี่คือจุดพักรถมาบประชันขาออกนะคะเรียกว่าขาออกส่วนขาเข้าก็เปิดให้บริการก่อนหน้านี้แล้วนะคะบรรยากาศก็จะคล้ายๆกันส่วนไฮไลท์ที่ดิฉันบอกว่าเป็นจุดสังเกตเลยค่ะว่าถ้าใช้มอเตอร์เวย์สายเจ็ดมาเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมสามารถเลี้ยวรถเข้ามาใช้บริการได้ตรงนู้นเลยค่ะเขาเรียกว่า Landmark Tower นะคะ สวยงามมากสอบถามแล้วค่ะทราบว่ามีการออกแบบเป็นรูปประภาคารนะคะความสูง ยี่สิบสอง เมตรค่ะสำหรับเป็นจุดสังเกตคือมองไปอ่ะเหมือนกับว่าจะมีจุดให้เราขึ้นไปชมวิวได้แต่ดิฉันสอบถามแล้วนะคะคุณผู้ชมเขาไม่อนุญาตให้เราขึ้นไปด้านบนนะคะเป็นจุดที่เขาทำเอาไว้เป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดสังเกตว่าถ้าเราใช้มอเตอร์เวย์สายเจ็ดเลยด่านโป่งมาประมาณสามกิโลเมตรพอเริ่มจะเลี้ยวเข้าสู่ช่วงพัทยามาบตาพุดจะเห็นแลนด์มาร์คทาวเวอร์ตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเก็บภาพบรรยากาศเราก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นความสวยงามหรือแม้แต่เปิดให้บริการแล้วประชาชนทั่วไปก็ขึ้นไม่ได้นะคะอาจจะเก็บภาพจากด้านล่างได้เพราะว่า ถ้าอนุญาตให้ขึ้นไปได้ก็อาจจะมีปัญหาตามมานะคะ เพราะดิฉันมั่นใจว่าถ้ามีการอนุญาตเนี่ยคนคงไปต่อคิวรอขึ้นตรงนั้นกันเยอะมาก เอาเป็นว่าเราชมภาพจากด้านล่างกันแล้วกันนะคะ นี่แหละค่ะไฮไลท์ของเขาเลยนะคะ แลนด์มาร์คทาวเวอร์ของจุดพักรถมาบประชันขาออกค่ะ เพราะฉะนั้นเท่าที่มาดูรายละเอียดตอนนี้นะคะ งานหลักๆเสร็จหมดแล้วค่ะ เหลืองานเก็บรายละเอียดพวกทำความสะอาด แล้วก็การปลูกต้นไม้บริเวณโดยรอบ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชมคลิปนี้นะคะ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ใช้มอเตอร์เวย์สาย เจ็ด ช่วงพัทยามาบตาพุดค่ะ สามารถมาใช้จุดพักรถมาบประชันขาออกได้ย้ำว่าถ้าคุณผู้ชมออกมาจากกรุงเทพมุ่งหน้าทิศทางพัทยาถ้าคุณผู้ชมจะตรงไปทางด่านพัทยาจะไม่สามารถมาใช้บริการจุดพักรถตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าที่ตั้งของจุดพักรถจะเป็นจุดที่เลี้ยวมาแล้วถึงจะเจอค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเลี้ยวแล้วก็มุ่งหน้าไปทางด่านห้วยใหญ่ด่านเขาชีโอนด่านอู่ตะเภานั่นแหละค่ะ ช่วงต้นทางตรงนี้คุณผู้ชมสามารถแวะใช้บริการจุดพักรถมาบประชันขาออกได้นะคะ สวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นอดใจรอค่ะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ถ้าเราใช้มอเตอร์เวย์สายเจ็ดนะก็มีที่ให้แวะเยอะนะคะ ตั้งแต่ลาดกระบัง แล้วก็มีบางปะกง มีที่หนองรี แล้วก็จะสามารถมาต่อตรงนี้ได้สำหรับมาบประชันค่ะ นี่คือจุดพักรถขนาดเล็กนะคะ อย่างที่บอกว่ามอเตอร์เวย์จุดพักรถจะมี สาม ขนาด ขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ตอนนี้ยังไม่มีรอสร้างที่ศรีราชากับที่ปากช่อง ขนาดกลางมีที่บางปะกงที่เดียวนอกนั้นเป็นขนาดเล็กหมด ที่นี่ก็เป็นขนาดเล็ก แต่ดูจากสายตาแล้วดิฉันดูแล้วเหมือนขนาดกลางเลยนะ คือ คือโอโถงอ่ะ ค่อนข้างจะโล่งสวยนะคะ แล้วก็ทางเข้าจะเป็นเนินขับขึ้นมาค่ะ ลมเย็นสบายมากเลยนะคะสำหรับจุดพักรถมาบประชันขาออกตรงนี้มีเนื้อที่ สิบห้าจุดสี่หก ไร่นะคะ ถ้าเอาที่ตั้งกันแบบเข้าใจง่ายๆก็คือขับเลยด่านโป่งมาประมาณ สาม กิโลเมตร แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ส่วนต่อขยายช่วงพัทยามาบตาพุดนั่นแหละค่ะ สำหรับพื้นที่จอดรถที่นี่นะคะ รองรับรถได้ถึง หกสิบสาม คันค่ะ แล้วก็จะมีพื้นที่จอดเฉพาะสำหรับรถบรรทุกอีก สิบห้า คันส่วนห้องน้ำชายหญิงรวมกันมี ยี่สิบสี่ ห้องนะคะ เป็นห้องน้ำที่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศค่ะ และจะมีห้องน้ำผู้พิการอีก หนึ่ง ห้องนะคะ สำหรับศาลาพักผ่อนในร่มจะมี สี่ จุดค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นที่นั่งโดยรอบอาคารอีก สิบสาม จุดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมแวะมาใช้บริการที่นี่ก็เรียกว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ วันนี้เรามาถ่ายทำ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จะเปิด สอง สิงหาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีเวลาอีกประมาณ สอง อาทิตย์เหลือๆเลยนะคะสำหรับตรงนี้ก็พาคุณผู้ชมมาชมกันก่อนนะคะว่าบรรยากาศที่นี่สวยงามไม่แพ้จุดพักรถมาบประชันฝั่งขาเข้าเลยค่ะลมเย็นสบายมากเลยนะคะเพราะว่าที่ตั้งของเขาขึ้นเนินมาหน่อยๆค่ะอากาศดีมากๆแล้วก็วันนี้ที่เราผ่านมาฝนก็ตกๆหยุดๆเหมือนกันทั้งลมทั้งฝนแต่อากาศดีนะแล้วก็ข้างหลังของดิฉันที่บอกไปว่ามองไปเราจะเห็นเป็นแลนด์มาร์คทาวเวอร์อยากขึ้นมากเลยค่ะแต่ว่าสอบถามแล้วตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะคะถึงเปิดให้บริการแล้วเราก็ไม่สามารถขึ้นได้ค่ะเพราะว่าเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดสังเกตสำหรับผู้ใช้มอเตอร์เวย์ว่าถ้าขับมาแล้วเห็นตรงนี้แปลว่าคุณถึงจุดพักรถมาบประชันฝั่งขาออกแล้วก็แวะเข้ามาใช้บริการได้นะคะช่วงแรกเขาก็จะเปิดให้บริการในส่วนของพื้นที่จอดรถห้องน้ำรวมถึงจุดนั่งพักผ่อนตรงนี้ก่อนส่วนเรื่องของร้านอาหารว่าจะมากันเมื่อไหร่เดี๋ยวรอตามข่าวดิฉันว่าถ้ามีร้านอาหารร้านกาแฟนี่ คะแนนเต็มร้อยเลยค่ะเพราะว่าเวลาพามาดูเรื่องของจุดพักรถขนาดเล็กบนมอเตอร์เวย์คุณผู้ชมก็มักจะถามมาเหมือนกันว่า แล้วเมื่อไหร่เขาจะมีร้านอาหารมีร้านกาแฟให้ก็ยังดีขายน้ำหน่อยก็ยังดีอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะคะเมื่อไหร่เขามีเดี๋ยวจะนำข่าวมาฝากค่ะในฐานะที่ดิฉันเองก็เดินทางเยอะแวะปั๊มแวะจุดพักรถมาเยอะคุณผู้ชมบางคนก็ถามว่าถ้าจะให้คะแนนนี่ดิฉันชอบจุดพักรถที่ไหนมากที่สุดอันนี้ส่วนตัวนะคะตอนนี้ดิฉันชอบจุดพักรถมาบประชันขาเข้าค่ะเพราะว่าเขายังใหม่อยู่สะอาดสวยงามวิวทิวทัศน์ดีสิ่งอำนวยความสะดวกมีเยอะก็เลยชอบในส่วนของเอกชนหรือปั๊มต่างๆจริงๆก็ชอบหลายที่เหมือนกันเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปรีวิวให้ถามกลับคุณผู้ชมเหมือนกันแล้วคุณผู้ชมล่ะคะคุณผู้ชมชอบสถานีบริการน้ำมันชอบจุดพักรถที่ไหนที่ไหนเป็นจุดพักรถหรือสถานีบริการน้ำมันในดวงใจคุณผู้ชมบอกมาใต้คลิปหน่อยนะคะถ้าที่ไหนมีคนชอบมากๆเดี๋ยวดิฉันจะผ่านเป็นรีวิวให้ค่ะยังไงถ้าชมคลิปนี้แล้วชอบฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง My Way Thailand เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ